สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอแก้งสนามนางนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็เดี๋ยววันนี้จะพา ลูกค้ามาชม ไม่ใช่บ้านเนาะวันนี้เราจะพามาชมห้องแถวสไตล์โมเดิร์นเนาะ ก็สำหรับลูกค้า ที่ถามเข้ามาว่าทางทีมช่างเราสร้างห้องแถวหรือเปล่า รับนะครับ รับสร้างทุกอย่างครับ อยู่ที่ลูกค้าเลย มีงบเท่าไหร่ ก็สามารถมาปรึกษาเราได้เนาะ โดยที่ วันนี้ก็จะมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่า ทางทีมช่างเราสร้างห้องแถวแล้วจะออกมาเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่า ห้องแถวตัวเนี้ย จะจบยังไงเนาะ มีสองฝั่งนะครับเนี่ย มีสองฝั่งเนาะก็สิบห้อง เดี๋ยวจะพาไปรับชมกันนะครับว่า ห้องแถวเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะ เราก็จะพามาชมด้านนอกกันก่อนนะครับ ด้านนอกเนี่ย ก็เป็นห้องแถวทั้งหมดสิบห้องนะครับตัวนี้ ขนาดของห้องก็จะอยู่ที่สี่คูณหกนะครับตัวนี้ระเบียง เมตรยี่สิบนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ลูกค้า ได้เลือกแบบมาให้ทางทีมช่างเราสร้างเป็นโครงสร้างเสาหล่อนะครับตัวนี้ โดยที่ราคาต่อห้องก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับรวมค่าของค่าแรงกันนะครับตัวนี้ ถ้าสร้างสิบห้องก็จะราคานี้เนาะ เราเริ่มต้นไม่แรงครับ ก็นี่เลยจะได้ตามนี้เลย ที่เราให้ ก็ เราจะให้เฉพาะตัวอาคารนะครับราคานี้ตัวพื้นเนี่ยส่วนพื้นเนี่ยอันนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาเนาะ นอกนั้นก็ได้ตามนี้เลย มิเตอร์ไฟอะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ก็จะมีม้านั่งให้ ครับในม้านั่งก็ขนาดเมตรห้าสิบนะครับทุกห้องเลย เปลี่ยน ตามแบบเนี่ยเป็นระเบียงนะครับเป็นตัวราวกันตกเนาะซึ่งมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ลูกค้าก็เลยเลือกเป็นม้านั่งแทน ก็ตามนี้เลยครับ เบื้องข้างหน้าก็ขนาดสี่สิบคูณสี่สิบครับ มีหลอดไฟให้หนึ่งหลอด ด้านหน้า ก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมดประมาณ ห้าเดือนนะครับหลังไอ้สองสองฝั่งเนี่ยสองอาคารเนี่ย โดยที่อาคารหนึ่งก็จะกว้างยี่สิบเอ้ยยาวยี่สิบเมตรนะครับตัวนี้ นี่ตัวหนึ่งอาคารเลย ก็สวยงามครับ อันนี้ก็คนละสีเนาะอันนี้ออกเป็นออกสีเข้มๆหน่อยอันนี้จะเป็นโทนอ่อนๆตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตัวระบบน้ำอันนี้ก็ไม่ได้รวมนะครับอันนี้คือแยกออกมาต่างหากอีก ระบบน้ำ เอ่อตัวนี้น้ำประปา มีปัญหาเรื่องน้ำประปากับน้ำบาดาลเนาะก็คือ ไม่ค่อยแรง ลูกค้าก็เลยเอาถังมาเพิ่มให้ เป็นห้าถังเลยให้ลูกบ้านได้ใช้ ระบบน้ำก็ ควบคุมด้วยตู้ตัวนี้ครับ ตู้เราก็ใส่ให้สองตู้เลย อันนี้ก็เป็นส่วนที่แยกเข้ามาที่เราติดตั้งให้ จะเดินท่อเก็บสายให้เรียบร้อยเลย ดึงมาจากเมนเข้ามาเนาะตัวนั้น เป็นตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นหม้อไฟสามสิบแอมป์นะครับ ก็แยกเป็นสอง สองเบเกอร์คุม ทีนี้เราจะพามาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือถัง ห้าถังเนี่ย ถังห้าถังเนี่ย ส่งน้ำมา ส่งน้ำมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับส่งน้ำมาแล้วก็ เข้ามาในปั๊มเนาะ เข้ามาในปั๊มก็ จะออกไป แยกเป็นสองฝั่งอาคารเนาะก็คือแยกออกไปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนน้ำ น้ำตัวนี้เราก็จะใส่เป็น ตัว เช็ควาล์ว เช็ควาล์วออกไปจากถังเนาะเพื่อจะไปเพิ่มแรงดันให้เวลาปั๊ม ไม่ทำงานหรือว่าไฟดับหรืออะไรเงี้ยตัวเช็ควาล์วนี้ก็จะเป็นน้ำผ่านทางเดียว ส่วนนี้ก็จะเป็นเมน ตัวนี้ก็จะเป็นเมนของไอ้ น้ำประปาเนาะเข้ามา เข้ามาปุ๊บก็จะผ่านเช็ควาล์วก่อนเช็ควาล์วเข้าไป เข้าไปปุ๊บผ่านบอลวาล์ว แล้วก็จะขึ้นถัง นะครับ ขึ้นถัง ตามนี้เลยแล้วก็จะมีลูกลอยทุกถังครับ ด้านหลังก็ ด้านหลังก็จะเป็นลูกกรงนะครับ นี่ ลูกกรงยื่นออกมาไว้ตากผ้งตากผ้าครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้เห็นขากล้องนิดหน่อยเนาะ ก็จะตามนี้เลยที่เราให้ ก็ราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เริ่มต้นนะครับก็ได้โครงสร้างสอโหลแล้วก็ ห้องขนาดนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าครับคุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่าแน่นอน ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังของอาคารนี้เนาะ อันนี้อาคารนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาห้าเดือนพอดี พวกระบบ เออ พวกงานระบบเนี่ยก็เป็นงานแยกออกมาต่างหากนะครับ ก็ค่อนข้างแคบอยู่ครับ อันนี้คือด้านหลังอาคารเนาะ เราก็แถมทางเท้าให้รอบเลย ฝั่งนี้จะยังไม่มีคนอยู่นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่ง สร้างยังไม่เสร็จเลยครับ ลูกค้ามาจองเต็มแล้ว แบบมันค่อนข้างสวยครับ ห้องน้ำใหญ่ มิเตอร์เราก็ ทำให้เรียบร้อยเลย อันนี้ครับด้านหลังไม่มีอะไรมากด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ทีนี้เราจะพาไปเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่า มันโจออกมาแล้วมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็ จะมีมิเตอร์เนาะมิเตอร์แล้วก็ประตูหนึ่งบาน ประตูก็ขนาดสองเมตรคูณ แปดสิบนะครับตัวนี้ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าต่างบานขนาดเมตรยี่คูณเมตรยี่นะครับ มีบัวให้เห็นไหม มีบัวให้ด้วย ก็จะประมาณนี้เลยครับ มิเตอร์เราก็เก็บสายเรียบร้อย ทีนี้เราเข้าไปดูด้านในห้องกัน ในห้องก็ นี่ลูกลูกค้าก็ได้ เอาพวก option เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ดูครับห้องขนาดกว้างเลยครับ ห้องขนาด สี่คูณหกครับตัวนี้ แต่ว่าหักระเบียงออกตรงนั้นก็จะเป็นเหลือสี่คูณสี่เนาะ สี่คูณสี่แล้วก็จะมีเว้าตรงห้องน้ำนิดหน่อย อันนี้ลูกค้าก็ติดแอร์เรียบร้อยเลย หลอดไฟมีให้หนึ่งหลอดนะครับตัวนี้หลอดไฟเป็นหลอดดาวไลท์ แอล อี ดี สี่เหลี่ยม ตัวนี้วัตต์ค่อนข้างสูงครับ ประมาณนี้เลย กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับตัวนี้เห็นไหม สวยครับ ลูกค้าเลือกแบบเลือกสีกระเบื้องเลือกอะไรได้สวยมาก ลูกค้าติดแอร์เรียบร้อยเนาะ นี่เราก็ติดตั้งตู้คอน sumer ให้เรียบร้อยเลย มีตู้คอน sumer ทุกทุกห้องนะครับ ตู้คอน sumer ทุกห้องเลย ก็จะมีสวิตช์ไฟ บริเวณตรงนี้ที่เราให้ ก็คือคุมด้านหน้ากับด้านในห้องเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เอ้ยไม่ใช่สวิตช์เป็นปลั๊กกาวคู่กับ เต้ารับทีวีครับตัวนี้ที่เราให้อีกหนึ่งจุด และตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ควบคุมห้องน้ำไฟห้องน้ำกับตัวตัวตรงระเบียงด้านหลังเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำห้องน้ำกว้างมากๆครับก็คือขนาดสองเมตร ปกติมันสองเมตรห้าสิบแต่ว่า อันนี้ลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าสิช่างปูฉาบไปปูกระเบื้องไปมันก็เหลืออยู่ประมาณสองเมตรสามสิบกว้างสองเมตรนะครับ ห้องน้ำใหญ่ครับใหญ่มากๆ เนี่ยครับอันนี้คือที่เรามีให้นะครับก็คือมีชักโครก แล้วก็ มีไอ อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจก ส่วนในพวกชั้นเนี่ยลูกค้าซื้อมาติดตั้ง ให้เราติดตั้งให้เนาะพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ปกติถ้าเราไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ที่เราให้ก็คือจะเป็นฝักบัวอันเดียวเนาะแล้วก็เป็นก๊อกตัวนี้ ก๊อกสองทางอย่างดีเลย นี่ก็มีสายชำระที่เราให้ กว้างเลยครับปูกระเบื้องให้ถึงฝ้าเลยนะครับ มีช่องระบายอากาศหนึ่งช่อง พวกเรานี้ลูกค้าซื้อมาติดตั้งเองเนาะ ส่วนพื้น พื้นก็ ลูกค้าดอกเป็นสองสเต็ปนะครับตัวนี้ ก็คือลดเป็นตัวสองพักพื้นที่โซนแห้งโซนเปียก โซนแห้งโซนเปียก ตามนี้เลยครับ ก็จะไม่มีอะไรครับก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีบาน ตัวนี้เป็นบานเกล็ดเนาะ ขนาดเม็ดยี่ตัวนี้เม็ดยี่ หกสิบเม็ดยี่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นประตูออกไปนอกระเบียงเนาะ ระเบียงก็จะกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณ น่าจะสองเมตรคูณสองเมตรนะครับตัวนี้ ไม่ถึงสองเมตรสิ ตัวนี้น่าจะประมาณ เมตรแปดสิบครับประมาณเมตรแปดสิบตัวนี้ เราก็จะให้เป็นตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้เลยแล้วก็อ่างซิงค์หนึ่งหลุม เนี่ยพอเข้ามามันไม่แคบครับ ปกติอ่ะ ตัวลูกกรงอ่ะ ที่เราเห็นห้องพักส่วนใหญ่ก็จะวางอยู่บนนี้ใช่ไหมครับ แต่นี้ลูกค้าเลือกที่จะยื่นออกไปเพื่อให้มีพื้นที่ ในการ ตากผ้าหรืออะไรมันก็เลยดูกว้างไปเลยครับ ก็จะมีก๊อกน้ำให้สนามให้หนึ่งจุดตรงนี้ ไอ มีท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับตัวนี้ ไหมเป็นประเด็นเลย ตามนี้เลยครับ ค่อนข้างสวยงามเลยครับ นี่เราให้ดูการเก็บงานของเรา ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยสวยงาม อีกฝั่งหนึ่งก็ เราไม่ไม่สามารถไปรีวิวได้ครับเพราะว่าเนี่ย ห้องแถวแถวเนี้ย คือลูกค้าอยู่ทุกห้องเลย อยู่ตั้งแต่เราสร้างเสร็จประมาณสองเดือนสองเดือนแรกครับตัวนี้ ลูกค้ามาจองเต็มแล้ว ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เมืองนะครับ อยู่ อำเภอก็อำเภอแก่งสนามนางก็ไม่ได้ว่าอำเภอใหญ่เนาะอำเภอเล็กๆแต่ด้วยเรื่องที่ว่าห้องพัก ดูดี ก็ค่อนข้างสวยครับลูกค้าก็เลยเลือกที่จะมา พักกันตรงนี้เนาะ ราคาก็ไม่ได้แรงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมปิดห้องให้ ขอห้องก่อนเนาะ พอดีขออนุญาตเขารีวิวครับ ห้องนี้ก็มีคนจองแล้วนะครับ แต่ว่าเรา ขออนุญาตรีวิวเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้ เจ้าของ ห้องพักหรือว่าคนที่กำลังจะสร้างห้องพักได้เป็นแนวทางในการสร้างแล้ว ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากสอบถาม หรือว่าปรึกษาก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ ยังไงก็ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ